ได้เวลาของช่วงชุมชนเด็กกันแล้วนะคะ ครั้งนี้เป็นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ที่เราจะได้ไปติดตามชมความน่ารักของเด็กๆที่ชุมชนบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมจะเป็นยังไงไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตลาดบางหลวงเช้านี้อาจดูเงียบเหงากว่าปกติค่ะ แต่ก็เป็นเพราะว่าชาวบ้านที่นี่กำลังเตรียมพร้อมสำหรับงานใหญ่ในวันนี้กันค่ะ วันขึ้นปีใหม่ถือเป็นวันมงคลของคนทุกชาติ จึงไม่น่าแปลกใจที่วันนี้จะเป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองเพื่อเริ่มต้นสิ่งดีๆใช่ไหมล่ะคะ ที่ตำบลบางหลวงแห่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นี่เป็นคนไทยเชื้อสายจีน วันปีใหม่จีนหรือว่าวันตรุษจีน จึงเป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองของผู้คนที่นี่เช่นกัน คนในชุมชนมาช่วยกันจัดเตรียมเวทีและก็สถานที่สำหรับงานฉลองตรุษจีนวันนี้กันใหญ่เลยล่ะค่ะ เด็กๆวงดนตรีจีนของเราก็ไม่น้อยหน้า มาเตรียมพร้อมที่จะออกงานประจำปีของชุมชนกันอย่างเต็มที่เหมือนกัน ดูเหมือนงานใกล้จะเริ่มแล้วนะคะ หนิงชักอยากจะเห็นแล้วล่ะค่ะว่างานฉลองตรุษจีนของที่เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง งานฉลองตรุษจีนของชุมชนบางหลวงแห่งนี้ มีการแห่ธงคำมงคลภาษาจีน สี่ คำที่มีความหมายต่างๆ อย่างเช่น มั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทอง และอายุมั่นขวัญยืน โดยขบวนแห่ก็จะเดินไปรอบตลาดบางหลวงค่ะ เด็กเล็กเด็กน้อยและหนุ่มสาวที่ร่วมเดินขบวนแห่ธงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ ล้วนเป็นลูกหลานของชาวบางหลวงทั้งนั้นเลยนะคะ และชุดสีแดงๆที่สาวๆหลายคนแต่งกันนั้นก็คือเครื่องแต่งกายแบบหนึ่งของชาวจีนที่มีชื่อเรียกว่ากี่เผานั่นเองล่ะค่ะ งานประเพณีแห่ธงฉลองตรุษจีนนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการอวยพรอวยชัยให้กับคนในชุมชนเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ของจีน ชุมชนบางหลวงมีการจัดงานประเพณีนี้กันมาเป็นเวลานาน ซึ่งแม้ว่าในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำ จนทำให้มีการหยุดจัดงานประเพณีแห่ธงนี้ไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่เนื่องจากวันตรุษจีนมีความสำคัญกับคนไทยเชื้อสายจีนเป็นอย่างมาก ชาวบ้านที่นี่จึงยังคงคิดถึงและก็รู้สึกผูกพันกับประเพณีฉลองตรุษจีนนี้ จึงมีการรวมตัวกันเพื่อจัดงานนี้ขึ้นอีกครั้ง และจัดสืบต่อกันมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันค่ะ การที่คนในชุมชนร่วมกันสืบสานงานประเพณีที่เกิดจากวัฒนธรรมของคนในชุมชนเองนั้น เป็นการแสดงถึงความรัก ความหวงแหนที่พวกเขามีให้กับวัฒนธรรมของชุมชนได้เป็นอย่างดี ซึ่งการที่เด็กๆกลุ่มนี้ได้รวมตัวกันเล่นดนตรีจีน ก็ถือเป็นการช่วยสืบสานและรักษาวัฒนธรรมของชุมชนผ่านทางเสียงเพลงอีกทางหนึ่งเช่นกันค่ะ
ความดีใจนะ เวลาถ้าเด็กมันเก่งแล้วนะแล้วนะสีซออะไรต่ออะไรแต่เราฟังแล้วน้ำตาเราร่วงเลย ความดีใจของเรา
บางหลวงดนตรีจีนเนี่ยเป็นเหมือนกับอัตลักษณ์ของบางหลวงนะคนคนคนบางหลวงด้วยกันเองก็จะค้นหา ค้นหาว่าอัตลักษณ์ของบางหลวงอยู่ที่ไหน ยังหาไม่เจออะไรเป็นเอกลักษณ์ ถ้าถามว่าเอกลักษณ์เนี่ยเราสร้างได้ แต่อัตลักษณ์เนี่ยมันเป็นตัวตนของคนบางหลวง เป็นของบรรพบุรุษเขาทิ้งมาให้
ความภาคภูมิใจของคนในชุมชนที่มีต่อเด็กกลุ่มนี้ ได้สะท้อนกลับไปเป็นแรงผลักดันให้เด็กๆ อยากที่จะสืบทอดและสืบสานศิลปะวัฒนธรรมของชุมชนตรงนี้ให้มีสืบไป เช่นเดียวกับที่พลังเล็กๆของเด็กๆ ที่หลอมกลายเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนและชาวบ้านให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ทำให้ชุมชนนี้กลายเป็นชุมชนที่อบอุ่นและก็มีเสน่ห์ดึงดูดใจทำให้ใครต่อใครต่างแวะเวียนเข้ามาสัมผัสกันอยู่เป็นประจำ ถ้าทุกชุมชนในประเทศไทยนำชุมชนบางหลวงแห่งนี้ไปเป็นต้นแบบ หนิงเชื่อว่าเราจะยังคงได้เห็นเอกลักษณ์ของชุมชนอีกหลายๆชุมชนที่นับวันจะค่อยๆจางหายไปตามกาลเวลา ถ้าหากคุณผู้ชมอยากเจออยากฟังเสียงของดนตรีจีนเพราะๆ รวมถึงอยากมาสัมผัสกับบรรยากาศแบบย้อนยุคที่ไม่มีการปรุงแต่งแบบนี้แล้วล่ะก็ แวะเวียนมาที่ตลาดแห่งนี้ได้ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ และสำหรับเด็กๆคนไหนหรือผู้ที่สนใจอยากเรียนดนตรีจีน เฮียผ่องก็ฝากบอกว่ายินดีสอนให้โดยไม่คิดค่าเล่าเรียนด้วยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ชุมชนบางหลวงและเด็กๆวงดนตรีจีนคณะรวมมิตรบางหลวง คงทำให้คุณผู้ชมรู้สึกอิ่มเอมใจและก็แอบอมยิ้มกันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ เอาเป็นว่าคราวหน้าเราจะไปติดตามชุมชนเด็กที่น่าสนใจชุมชนไหนอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
คุยหนังเล่าหนังสือกับอาจารย์สกุลบุญยทัศน์และคุณพิภพธงไชยค่ะ วันนี้สองกูรูจะมาพร้อมกับภาพยนตร์ไทยที่สะท้อนปัญหายาเสพติดในสังคมไทยได้เป็นอย่างดี กับภาพยนตร์เรื่องสามชุกค่ะ